ตอนที่ 154 ลองใช้ให้เกิดประโยชน์ มันยังคงเป็นช่วงบ่าย ดังนั้นหลังจากที่วานลูบหูของอนูบิสไปครู่หนึ่ง เธอก็เดินออกไปโดยเอาแต่เฝ้าคิดถึงเรื่องในคืนนี้ ดูเหมือนว่าเธอจะมีความสุขมากและตั้งตารออย่างใจจดใจจ่อ จนวานอดไม่ได้ที่จะยิ้มให้กับท่าทางของเธอ ริบบิ้นสีทองรอบโคนหางของเธอนั้น ช่างดูโดดเด่นจากเสื้อผ้าชิ้นอื่นเหลือเกิน และวานก็เอาแต่จ้องตามขณะที่เทพสาวเดินออกไป วานส่ายหัวและมุ่งหน้าไปยังห้องนอนเพื่อเตรียมทำตามแผนที่วางไว้ หลังจากมาถึงแล้ววานก็นอนลงบนเตียงและผ่อนคลายอยู่ครู่หนึ่ง เขาอยู่ในสภาพตึงเครียดมาเกือบตลอดทั้งวันและอยากทำให้จิตใจสงบก่อนจะเริ่ม หลังจากผ่านไป 15 นาทีเขาก็ยิ้มและเผยแววตาคาดหวังขณะดึงลูกแก้วสีดำออกมา เขารู้มาจากพี่สาวว่ากระแสเวลาภายในลูกแก้วนั้นมีอัตราส่วน 1440 ต่อ 1 นั่นหมายความว่าตราบใดที่วิญญาณของเขาอยู่ในนั้น ซึ่งวานสามารถใช้เวลาได้ทั้งบ่ายประมาณ 5 ชั่วโมง และพอแปลงออกมาแล้วก็จะเป็นเวลากว่า 300 วัน วานเพ่งจิตของเขาเข้าไปในลูกแก้วในมือและเปิดตาขึ้นมาในโลกมิติสีขาวดำ เอวาเจลีนกำลังรอเขาอยู่ แต่ตอนนี้เธออยู่ในร่างของผู้ใหญ่และสวมชุดเดรสสีดำหรูหรา เธอดูเหมือนรู้ว่าเขาจะมาขณะเริ่มพูดขึ้น ดีมากมาได้สักทีนะ มีหลายเรื่องที่เราต้องคุยกันก่อนที่ฉันจะรับนายเป็นศิษย์ วานพยักหน้าแต่เขาก็อดจะถามขึ้นมาไม่ได้ ทำไมเธอถึงกลับไปร่างผู้ใหญ่อีกแล้วล่ะ มันไม่กินพลังงานงั้นหรอ เอวาเจลีนมองเขาด้วยสายตาเย็นชาและไม่ยอมตอบคำถามขณะพูดต่อ ก็บอกแล้วไงว่าให้เรียก master อย่าบอกนะว่าลืมไปแล้ว หรือว่าอยากจะให้ฉันทำโทษอีก วานรู้สึกว่าอากาศรอบๆตัวเริ่มเย็นลงขณะที่เขาหัวเราะแห้งๆ ขออภัยด้วยครับ master พอดีวันนี้มีเรื่องเยอะไปหมดเลยน่ะ เอวาเจลินถามต่อด้วยความอยากรู้อยากเห็น ไปเจออะไรมาล่ะถึงได้หลงลืมขนาดนี้ อย่าบอกนะว่าไปเล่นสนุกกับผู้หญิงของนายมา เมื่อถามออกไปเอวาเจลินก็มองวานด้วยสายตาและออร่าที่เย็นกว่าเดิมจนเขาหายใจออกมาเป็นไอ วานเริ่มอบอุ่นร่างกายด้วยเพลิงนิรันดร์และอธิบายข้อกล่าวหา ผมไม่ได้ไปเล่นสนุกนะครับ master แต่จริงๆ ตอนแรกก็ไปออกเดทกับลูกครึ่งเอลฟ์ที่มีชื่อว่าเอนา ตอนมื้อกลางวันพวกเราได้หมั้นกันก่อนที่จะไปพบกับเฮเฟสตัสและผมก็ได้หมั้นกับเธอด้วย วานยิ้มอย่างมีความสุขขณะเล่าเรื่อง แต่เขาก็รู้สึกว่าอากาศยังคงเย็นลงเรื่อยๆ ขณะหันไปมองเอวาเจลีนร่างผู้ใหญ่ที่อยู่ตรงหน้า ทันใดนั้นเธอก็พูดเสียงต่ำ นับจากนี้ห้ามพูดเรื่องผู้หญิงคนอื่นให้ฉันได้ยินอีก ฉันไม่ต้องการที่จะฟังเรื่องเด็กๆมาเล่นกัน ทั้งๆที่นายควรจะตั้งใจไปกับการฝึก เธอเบือนหน้าหนีวานและเขาบอกได้ว่าเธอกำลังอารมณ์เสียเพราะเหตุผลบางอย่าง แต่เขาก็ไม่ยอมปล่อยให้เธอดูถูกผู้หญิงของเขาง่ายๆแบบนี้ แทนที่จะเลี่ยงแรงกดดันของเธอ วานกลับอธิบายด้วยเสียงที่หนักแน่น มาสเตอร์ไม่ควรดูถูกคนอื่นแบบนี้นะครับ เฮเฟสตัสเป็นหนึ่งในของผู้หญิง เธออยู่มาหลายล้านปีแล้ว ถ้าเปรียบเทียบกับเรื่องเศร้าๆที่เราเคยเจอมา ความอ้างว้างเดียวดายของเธอนั้นถือว่าอยู่สูงกว่าหลายขุมเลย เอวาเจลีรู้สึกหงุดหงิดที่วานลุกขึ้นมาเถียง แต่พอได้ยินคำพูดของเขาแล้ว เธอก็อดไม่ได้ที่จะถามต่อด้วยสีหน้าเหลือเชื่อ หลายล้านปีงั้นเหรอ จะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไงกัน อย่าบอกนะว่าเธอคนนั้นเป็นอมตะ วานพยักหน้าและอธิบายต่อ เธอคือเฮเฟสตัสเป็นเทพธิดาแห่งการหลอมสร้าง และมีชีวิตอยู่มาก่อนที่สิ่งมีชีวิตทั่วไปจะถือกำเนิดขึ้น เอวาเจลีนทำสีหน้าและพูดจาเย้ยหยันให้กับคำพูดของวาน เทพธิดาแห่งการหลอมสร้างเนี่ยนะ อย่ามาล้อเล่นกันหน่อยเลยนะเจ้าหนู แน่ใจนะว่าเธอไม่ได้หลอกนายจนเสียสติไปแล้ว แม้ว่าเอวาเจลีนจะรู้ถึงการดำรงอยู่ของทวยเทพ แต่เธอก็รู้ว่าพวกเขาไม่ใช่สิ่งที่จะมาอยู่ร่วมกับมนุษย์ และมักจะอยู่ในรูปของสิ่งที่เป็นนามธรรมมากกว่าเลือดเนื้อทั่วไป คำพูดและน้ำเสียงของเอวาเจลีนทำให้วานรู้สึกโมโหขึ้นเรื่อยๆ เวลาผ่านไปแค่วันเดียวหลังจากที่พวกเขาหันมาประนีประนอมและเรียนรู้อดีตของกันและกัน แต่เธอก็ทำเหมือนกับว่าเขากำลังโกหกเธอเล่นๆ แทนที่จะพูดกับเธอต่อวานจึงเอาแต่ส่ายหัวด้วยความไม่พอใจ และเดินออกไปแบบไม่พูดไม่จา ถ้าเธอรับความจริงไม่ได้เขาจะทำอะไรได้อีกล่ะ เมื่อเห็นวานเดินออกไปเอวาเจลีนก็ยิ่งรู้สึกรำคาญมากขึ้นและถามด้วยน้ำเสียงที่โมโห นี่นายจะไปไหน ฉันบอกแล้วไงว่าเรามีเรื่องต้องคุยกัน ถ้านายต้องการจะมาเป็นลูกศิษย์ของฉัน นี่นายจะไม่สนใจคำสั่งของมาสเตอร์งั้นเหรอ เท้าของวานหยุดลงและเอวาเจลีนก็มีรอยยิ้มนิดๆ หรืออย่างน้อยก็จนกว่าที่วานจะหันกลับมาและทำให้เธอรู้สึกตกใจสุดขีด ดวงตาของวานเปล่งประกายออกมาเป็นสีน้ำเงินแปลกๆ ขณะที่เขาจ้องมองเธอด้วยสีหน้าเฉยเมยคล้ายกับตอนที่เธอพยายามดูดเลือดของเขา เมื่อเห็นดวงตานั้นอีกครั้ง เขาก็รู้สึกได้ว่าหัวใจกำลังถูกบีบคั้นอย่างเจ็บปวด ขณะที่ความกลัวเริ่มคืบคลานเข้ามา วานมองแวมไพร์สาวต่อไปอีก 2-3 วินาทีก่อนจะพูดอย่างเหนื่อยล้า แม้สิ่งที่ฉันบอกจะเป็นความจริง แต่เธอก็อย่ามาดูถูกฉันและกล่าวหาคนที่ฉันรักและห่วงใยว่าเป็นคนหลอกลวง ฉันไม่แน่ใจว่าลูกแก้วนี่มาจากโลกไหนหรอกนะ แต่โลกใบนี้มีเทพเจ้าอยู่จริงๆ และไม่ใช่แค่คนสองคนด้วย พวกเขามีกันเป็นพันๆในเมืองที่ฉันอยู่ และแต่ละคนก็มีแฟมิเลียเป็นของตัวเอง ถึงเฮเฟสตัสจะไม่เคยบอกฉันว่าเธอมีชีวิตอยู่มานานแค่ไหนแล้ว ฉันก็สามารถหาข้อมูลนี้จากห้องสมุดยังได้เลย วานส่ายหัวและหันกลับก่อนที่จะเดินไปในขณะที่พูดต่อ ฉันไม่ต้องการมาสเตอร์ที่ไม่เชื่อใจกันหรอกนะ แค่มาพูดจาดูถูกในขณะที่ฉันพูดความจริงก็แย่มากพอแล้ว วานเดินต่อไปในขณะที่เอวาเจลีนรู้สึกกังวลและไม่สบายใจเมื่อเห็นเขาเดินออกไปเรื่อยๆ ในตอนที่เขาพูดออกมาตอนแรกนั้น เธอก็มองออกว่าเขาเชื่อในสิ่งที่ตัวเองพูดอย่างสนิทใจ เธอแค่ไม่เชื่อว่าบุคคลที่เขาพูดถึงนั้นเป็นเทพจริงๆ และลืมไปว่าพวกเขามาจากโลกที่แตกต่างกัน ในโลกที่วันอยู่นั้นอาจจะมีเทพเจ้าอยู่จริงๆก็เป็นได้ แต่เธอก็ดันพูดออกไปโดยที่ใช้ความเข้าใจของตัวเองเป็นที่ตั้ง เธออยากจะหยุดเขาและกล่าวคำขอโทษ แต่ก็ไม่อาจจะละทิ้งศักดิ์ศรีให้กับคนที่ควรจะพยายามขอให้เธอรับเป็นลูกศิษย์ได้อีกเป็นครั้งที่สอง สีหน้าที่เขาใช้กับเธอนั้นแทงทะลุหัวใจเข้าอย่างจัง แต่เธอก็ยังพูดอะไรไม่ออกเพราะศักดิ์ศรีของเธอในฐานะที่เป็นราชินีแห่งความมืด ตอนนี้เธอก็เลยได้แต่หึมหำอย่างไม่พอใจ และดังมากพอที่วานจะได้ยินก่อนจะหายตัวเข้าไปในความว่างเปล่า เอวาเจเลียนเชื่อว่าหลังจากที่วานเย็นลงแล้ว เขาก็จะยอมแพ้และกลับมาง้อให้เธอรับเป็นลูกศิษย์เอง เธอยังวางแผนที่จะทรมานเขาสักเล็กน้อยเพื่อสั่งสอนเสียหน่อย ก่อนที่จะได้รับบทเรียนกันจริงๆ วานไม่ได้มองตอนที่เอวาเจลินหายตัวไป และความคิดที่จะเรียนรู้เวทมนต์ของเธอนั้น ได้หายไปจากสมองของเขาหมดแล้ว แม้อยากจะเรียนมาเกียเอเรเบีย แต่เขาก็คิดที่จะใช้มิติแห่งนี้เพื่อทำสิ่งที่มีประโยชน์มากกว่านั้นแทน พื้นที่สีขาวนั้นกระจายออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และวานก็เดินออกไปเกือบชั่วโมงก่อนจะหยุดลงหลังพบจุดที่เหมาะสม เขาเริ่มนำไอเทมมากมายออกมาจากช่องเก็บของและใช้ระบบร้านค้า เพื่อซื้อโต๊ะทำงาน เครื่องมือต่างๆ และแม้แต่เตาหลอม ภายในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง พื้นที่ 10 ลูกบาศก์เมตรก็ถูกแปลงเป็นห้องทำงานที่อยู่ภายใต้พื้นที่สีขาวอันสุดลูกหูลูกตา เขาเริ่มปล่อยเพลิงนิรันดร์ออกมาและนำมันไปวางใส่ในเตาหลอมที่เพิ่งซื้อมาในราคา 40,000 OP แม้ว่าเขาจะใช้เพลิงนิรันดร์ผ่านค้อนได้ แต่วานอยากเรียนรู้และปรับตัวให้เข้ากับวิธีการหลอมแบบปกติ แทนการควบคุมเพลิงด้วยตัวเอง จากความว่างเปล่าที่อยู่นอกเหนือจากการรับรู้ของวาน เอวาเจลีนกำลังเฝ้ามองเขาด้วยความสับสนและอยากรู้อยากเห็น เธอเดินตามขณะที่วานเดินจากไปเพราะสงสัยว่าเขาจะทำอะไรกันแน่ เธอไม่คิดเลยว่าเขาจะเริ่มนำไอเทมออกมาและตั้งห้องทำงานอย่างเต็มรูปแบบ แม้เวทคลังเก็บของจะไม่ได้เป็นอะไรใหม่สำหรับเธอ แต่การเก็บของเอาไว้ได้มากมายขนาดนี้นั้นไม่ใช่ใครก็ทำได้ และเธอสัมผัสไม่ได้เลยว่าวานใช้เวทมนต์ออกมาตอนไหน สิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกประหลาดใจที่สุดก็คือเปลวเพลิงสีทองและแดงที่โผล่ออกมาจากมือของเด็กหนุ่ม และถูกนำมาวางไว้ในเตาหลอม เนื่องจากธาตุที่ตนถนัดก็คือความมืดและน้ำแข็ง เธอรู้สึกไม่ค่อยอยากเข้าใกล้เปลวไฟนั่นเท่าไหร่ วานเริ่มทำการแปรรูปวัตถุดิบและประหลาดใจไปกับความคิดปราดเปรื่องของตัวเอง แม้ว่าร่างกายจะเป็นแค่วิญญาณเมื่อมาอยู่ในนี้ แต่เขาก็ยังสามารถใช้ระบบจากเดอะพาร์ทได้อย่างไม่มีขีดจำกัด นั่นทำให้เขาสามารถนำสิ่งของเข้ามาในลูกแก้วได้ และตอนนี้เขาก็สามารถฝึกฝนการสร้างไอเทมได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเวลาของโลกภายนอก ด้วยความช่วยเหลือของพี่สาววานคำนวณได้ว่า ถ้าเขาใช้เวลาทุกวันในช่วงบ่ายจนถึงเย็นภายในลูกแก้ว เขาจะมีเวลามากถึง 57 ปีเพื่อฝึกฝนทักษะ นั่นเป็นเวลาที่คำนวณโดยนับจากเดนาตัสครั้งถัดไป ซึ่งจะมีขึ้นในอีกประมาณ 70 วัน เขาเริ่มแปลงวัตถุดิบที่นำเข้ามาให้อยู่ในรูปแบบที่เอาไปต่อยอดได้อย่างรวดเร็ว นี่คือแผนส่วนที่ 2 ของวาน และเป็นเหตุผลที่เขาใช้ OP เป็นจำนวนมากไปกับห้องทำงานนี้ เมื่อ skill ในการตีเหล็กของเขาเพิ่มขึ้น แม้จะไม่ได้ขายอุปกรณ์คืนให้กับระบบ เขาก็จะยังได้รับ OP จำนวนมากจากการตั้งชื่อไอเทมที่สร้างขึ้นใหม่ จากนั้นเขาก็จะใช้ OP ที่ได้มาซื้อวัตถุดิบเพิ่มจากระบบร้านค้า และสร้างไอเทมวนกันไปเรื่อยๆ ซึ่งเท่ากับว่าเขาจะได้ทั้ง OP และวัตถุดิบอีกมากมาย เอวาเจลีนยังคงเฝ้าดูทุกการกระทำของวานจากความว่างเปล่า และเธอก็อยากจะถามเหลือเกินว่าเขาเข้ามาในลูกแก้วของเธอ เพื่อฝึกฝนสร้างไอเทมเท่านั้นเองหรอ เธอรู้ว่าเขาคงอยากใช้ประโยชน์จากกระแสเวลาของลูกแก้ว แต่เธอก็ไม่อาจเข้าใจได้ว่าทำไมเขาถึงต้องเสียเวลาในการทำวัตถุดิบและสร้างไอเทมที่ไม่สามารถเอาออกไปข้างนอกได้ แม้อาจจะได้รับประสบการณ์กับความรู้ แต่เขาก็ต้องเสียเวลากับการทำงานที่ไร้ความหมาย เพราะวัตถุที่เขาสร้างขึ้นมานั้นเป็นเพียงแค่โครงสร้างทางวิญญาณ แย่หน่อยสำหรับเอวาเจลีนที่เธอไม่มีทางรู้ได้เลยว่าไอเทมที่วานผลิตออกมานั้นเป็นไอเทมจริงๆ ที่เขาสามารถเอาออกไปจากมิตินี้ได้แบบสบายๆ สิ่งที่เรียกว่า The Past อยู่เหนือความเข้าใจของแวมไพร์สาว แม้เธอจะมีดวงวิญญาณระดับ 5 และมีชีวิตอยู่มาหลายร้อยปีแล้วก็ตาม เธอแค่เฝ้ามองเขาต่อไปเพื่อแก้เบื่อขณะพูดวิจารณ์ออกมาในแบบที่ตัวเองได้ยินคนเดียว วานจัดการวัตถุดิบต่อไปเรื่อยๆ เป็นเวลาเกือบ 3 วันจนกระทั่งร่างกายรู้สึกเหนื่อยล้าถึงขีดสุด เขาหยุดพักไประยะหนึ่งและรู้สึกว่ามันไม่สมเหตุสมผลเลย ที่จะรู้สึกเหนื่อยเพราะตนมีอัตราการฟื้นฟูที่สูงมาก พอเวลาผ่านไปเกือบ 72 ชั่วโมง วาและเพลิงนิรันดร์ในเตาหลอมก็เริ่มสลายไป และเขาก็ตระหนักว่ากำลังถูกบังคับให้ออกจากมิติ ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกเคืองๆเพราะคิดว่าเอวาเจลีนคงส่งเขาออกไปเนื่องจากรำคาญที่เขาไม่สนใจเธอ เมื่อร่างของเด็กสาวปรากฏออกมาจากความว่างเปล่าและมาอยู่ตรงหน้าของวาน เขาก็ได้แต่กัดฟันอย่างไม่พอใจ เอวาเจลีนเห็นสีหน้าของเขาจึงขมวดคิ้วและอธิบายให้ฟัง ไม่ต้องมามองแบบนี้เลยนะไอเด็กงี่เง่า จิตของนายจะอยู่ที่นี่ได้ไม่เกิน 3 วันก่อนที่ลูกแก้วจะส่งนายออกไป นายต้องรออีก 24 ชั่วโมงก่อนที่จะกลับเข้ามาใหม่ได้ แต่ครั้งหน้าต้องเตรียมพร้อมให้ดีล่ะ รอบนี้ฉันจะปล่อยให้นายทำตามใจชอบ แต่อย่าคิดนะว่าฉันจะปล่อยให้นายเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ วานพอบอกได้ว่าเธอกำลังพูดความจริง ดังนั้นเขาจึงถอนหายใจก่อนที่จะพูดบ้าง ฉันไม่ต้องการฝึกวิชาของเธอแล้วล่ะเอวาเจลีน ฉันอยากใช้เวลาในการฝึกฝนสร้างไอเทมมากกว่าที่จะต้องมาทนรับอารมณ์ของเธอ แล้วเจอกันนะ พอพูดจบวานก็สลายหายไปเป็นอนุภาคเล็กๆที่ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า เอวาเจลีนมองตามละอองนั่นไปด้วยสีหน้าที่คิ้วขมวดสุดๆ การที่วานต้องการที่จะใช้ประโยชน์จากมิติเพื่อความสะดวกของตัวเองนั้นทำให้เธออารมณ์เสียมากและเริ่มอยากจะอัดเด็กหนุ่มไร้มารยาทสักยก มันอาจจะสะดวกที่เขามีเวลามากกว่าคนทั่วไปถึง 3 วัน แต่สำหรับเวลาที่เหลืออีก 23 ชั่วโมงและ 54 นาทีนั้น เธอจะต้องติดอยู่ในมิติแห่งนี้ไปอีก 4 ปี แวมไพร์สาวเริ่มหันไปมองสิ่งต่างๆที่วานทิ้งเอาไว้เมื่อถูกขับออกมาจากมิติโดยที่ไม่ได้ทันตั้งตัว เอวาเจลีนอดไม่ได้ที่จะหยิบเครื่องมือขึ้นมาดูด้วยความอยากรู้อยากเห็น ไอเทมพวกนี้ควรจะหายไปเมื่อวานออกไปแล้ว แต่ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพเดิมจนเธอเริ่มสับสน พอสัมผัสได้ถึงน้ำหนักของค้อนในมือ เอวาเจลีนก็อดคิดไม่ได้ว่านี่มันเป็นของจริงไม่ใช่โครงสร้างทางวิญญาณ เธอตระหนักว่าวานยังมีความลับอีกมากมายที่เธอไม่รู้ แต่ตอนนี้ก็คงจะยากหน่อยที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับพวกมัน หากดูจากทัศนคติที่เขามีต่อเธอ เธอถอนหายใจยาวๆและวางค้อนลง ก่อนที่จะกลับเข้าไปในความว่างเปล่าเพื่อรักษาพลังเวท เธอขดตัวเป็นลูกบอลและเริ่มเข้าสู่สภาวะจำศีล พร้อมกับสาปแช่งเด็กหนุ่มที่ไม่มาสนใจกันบ้างเลย เอวาเจลีนรู้สึกว่าเขาไม่สนใจที่จะมาเป็นศิษย์ของเธอเลยแม้แต่น้อย และนั่นทำให้เกิดคำถามว่าทำไม เธอถึงต้องปล่อยให้เขาเข้ามาอีก หากเขาไม่เปลี่ยนทัศนคติในเร็ววัน เธอก็จะวางแผนไม่ให้เขาเข้ามาใช้ที่นี่ได้อีกเป็นครั้งที่สอง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง สวัสดีครับ